น้ำชารีวิวหลังฉีดวัคซีนเข็มสอง ล่าสุดอาการหนักน่าเป็นห่วง ลุ้นและไถ่ถามกันมานานสำหรับคู่ของสาวน้ำชาและสามี เรื่องทายาทตัวน้อย และตอนนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยเพราะทั้งคู่กำลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้ว โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์เรื่องน่ายินดีนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพของนักร้องสาวกับดอกเตอร์วาวสามี พร้อมโชว์ภาพอัลตราซาวด์ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวน้ำชานั้น ได้โพสต์รีวิวหลังจากไปฉีดวัคซีนเข็มที่สอง โดยมีการระบุ เข็มสอง เป็นลมหนึ่ง ใจสั่นตลอดทั้งวัน พักผ่อนไม่เพียงพอ บวกชุดร้อน ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ ใครไปฉีดห้ามเครียด นอนเยอะๆเลยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ สู้ๆค่ะ นั่นเอง